ครับ
ส่วนตอนนี้มาข่าวเศร้าทางฝั่งฮ่องกงกันบ้างดีกว่านะคะกับตากล้องจะเรียกว่าเป็นตากล้องคู่ใจของเฉินหลงก็ว่าได้นะคะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเรือล่มค่ะ
正在拍摄的影片《绝地逃亡》是由广西电视台、北京 唐格国际电影文化有限公司、
เกิดเรื่องเศร้าในกองถ่ายเรื่อง Skip Trace นะคะภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเฉินหลง
中国文化产业投资基金以及美国Days Media
ดารานักบู๊แห่งเอเชีย เมื่อมีรายงานข่าวว่ามีอุบัติเหตุเรือล่มระหว่างการถ่ายทำฉากกลางทะเลที่เกาะลันเตาที่ฮ่องกง
共同出资打造。正在广西三江侗族自治县城阳八寨区拍摄的片段是影片当中非常有趣的一部分。
ส่งผลให้มีตากล้องเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ
摄制组 最终定在 这里取景拍摄，主演成龙可是出了不少举荐之力。
South China Morning Post รายงานว่าผู้เสียชีวิตชื่อว่า ชานก๊อกฮองนะคะอายุ
我是从
51 ปีเป็นหนึ่งในทีมงานทั้งหมด 7 คนที่นั่งเรือออกไปกลางทะเล
一个电视纪录片看见，广西这边有个泼泥节，
โดยทางตำรวจฮ่องกงได้เผยว่าเรือออกจาก
我就把这个泼泥节呢摆在电影里边，又有
ฝั่งนะคะห่างไปประมาณ 100 ฟุตหรือประมาณ 30เมตรจากนั้นก็เรือล่มโดยคนอื่นๆก็สามารถว่าย
民族风情的东西，又有喜剧动作，就是我们英文讲叫situation comedy，就是环境式的喜剧，
น้ำกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าชานก๊อกฮองเนี่ยนะคะจม
刚刚好。
绝地逃亡讲述的故事是从香港开始，成龙饰演的警察为扳倒一个犯罪集团，携手范冰冰饰演的搭档之女和另外一名由美国明星约翰尼饰演的赌徒一起展开一场追杀逃亡之旅。
น้ำแล้วก็หมดสติไป จากนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนอตลันเตาฮอสพิทอลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ ในรายงานระบุว่าพระเอกคนดังเฉินหลงไม่ได้อยู่ในเรือลำนั้นและทางตำรวจจะสืบหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้จากผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป
根据剧情安排，摄制组会途经澳门、俄罗斯、蒙古草原、广西等多个地域特色鲜明的地区进行拍摄。
ชานก๊อกฮองนะคะเป็นตากล้องที่มีอาชีพมีประสบการณ์ในการทำงานถึง 20 ปีและร่วมงานกับผู้กำกับดังของฮ่องกงมาแล้วมากมาย
热情好客的壮乡人，还有当地的特色美食，让成龙赞不绝口。
เป็นที่เคารพรักในวงการซึ่งการเสียชีวิตของเขาในครั้งนี้ทำให้เกิดเป็นกรณีตัวอย่างเรื่องความปลอดภัยในการถ่ายทำภาพยนตร์โดยทางสมาคม Movie Production Executive Association ได้ออกมาพูดว่าตอนนี้ก็มีการหารือเกี่ยว
每天经过那种小河啊、流水啊，很漂亮。那个，而且两边的房子，这些是我们<clears throat> 找不到的。那个酸菜我很喜欢，酸菜牛肉，还有那个腊肉。
虽然这是一部动作冒险电影，但是也少不了感情戏的部分。
กับการออกมาตรการรักษาความปลอดภัยในกองถ่าย เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกและทางสมาคมก็จะทำการมอบเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของชานควักฮองอีกด้วย
美国著名喜剧明星约翰尼在接受记者采访时，忍不住来了个劲爆剧情大透露。
สำหรับภาพยนตร์ เรื่อง Script Test นี้นะคะเป็นหนังร่วมทุนสร้างระหว่างจีนอเมริกา
And I get to kiss Fan Bingbing and that
กำกับโดย เรนนี่ฮาเลนค่ะ
was, that's very important.
แสดงโดยเฉินหลง
But I wasn't muddy when that happened.
ฟานปิงปิง แล้วก็จอห์นนี่น็อกซ์วิลล์เป็นเรื่องราวของตำรวจฮ่องกงที่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากนักพนันหนุ่มอเมริกัน
据了解，《绝地逃亡》摄制组近期会在广西三江、阳朔、龙胜等地取景。
ไปตามหาหลานสาวคนสวย
电影将于今年12 月底杀青，
ที่ไปพัวพันกับแก๊งสเตอร์อเมริกาค่ะ
明年年底正式与观众见面。作为中美合资的动作大片，不仅会在中国上映，它还将进入海外的主流院线，拥有投资方式。
แล้วฟังดูแล้วก็นะเป็นอุบัติเหตุที่แบบ
ใช่ก็ ครับ
น่ากลัว
ขอแสดงความเสียใจด้วย